บรรลุความสำเร็จด้วยกฎแห่งแรงดึงดูดและคำสอนของมิยาโมโตะ มูซาชิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอของเราเกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดและคำสอนของมิยาโมโตะ มูซาชิ ในวิดีโอนี้เราจะสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างสองแนวคิดที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันและวิธีที่สามารถใช้ร่วมกันเพื่อแสดงความปรารถนาของคุณและทำให้เป็นจริงได้ นั่งลงผ่อนคลายและเตรียมพร้อมเรียนรู้วิธีควบคุมพลังแห่งความคิดของคุณเพื่อบรรลุความสำเร็จ มิยาโมโตะ มูซาชิเป็นนักดาบและนักปรัชญาในตำนานของญี่ปุ่นที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 16 และ 17 เขาถือเป็นหนึ่งในนักศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และงานเขียนของเขาเกี่ยวกับกลยุทธ์ ยุทธวิธี และปรัชญาแห่งสงครามได้รับการศึกษาและเคารพมานานหลายศตวรรษ แต่นักดาบในศตวรรษที่ 17 เกี่ยวข้องกับกฎแรงดึงดูดได้ยังไง กฎแห่งแรงดึงดูดคือแนวคิดที่ว่าเราสามารถแสดงความปรารถนาของเราและทำให้เป็นจริงได้ผ่านพลังแห่งความคิดและความเชื่อของเรา เป็นแนวคิดที่ได้รับความนิยมในแวดวงการช่วยเหลือตนเองและการพัฒนาตนเอง และมาจากแนวคิดที่ว่าเราทุกคนเชื่อมโยงกับพลังงานสากล หรือพลังงานที่สามารถถูกควบคุมเพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการ ในทางกลับกันคำสอนของมูซาชิมุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์และยุทธวิธีในการต่อสู้ แต่โดยพื้นฐานแล้วพวกเขายังเกี่ยวกับการควบคุมพลังของจิตใจเพื่อบรรลุความสำเร็จและเอาชนะอุปสรรค มูซาชิเชื่อว่ากุญแจสู่ชัยชนะในการต่อสู้ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งทางร่างกายและทักษะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจและจิตวิญญาณด้วย เขาเชื่อว่าจิตใจและร่างกายนั้นเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด และการที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงนั้นต้องเชี่ยวชาญทั้งสองอย่าง นี่คือที่มาของกฎแห่งแรงดึงดูด เช่นเดียวกับที่มุซาชิเชื่อว่าจิตใจและร่างกายเชื่อมโยงกัน กฎแห่งแรงดึงดูดก็สอนเช่นกันว่าความคิดและความเชื่อของเรากำหนดความเป็นจริงของเรา โดยจัดความคิดและความเชื่อของเราให้สอดคล้องกับความปรารถนาของเรา เราก็สามารถแสดงให้เป็นจริงได้คำสอนของมุซาชิยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมุ่งเน้นและความมีใจเดียวในการบรรลุความสำเร็จ เขาเชื่อว่าการจะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงนั้นต้องทุ่มเทอย่างเต็มที่และจดจ่อกับเป้าหมายของตน และต้องไม่ถูกรบกวนจากสิ่งรบกวนหรือสิ่งล่อใจ นี่เป็นหลักการสำคัญอีกประการหนึ่งของกฎแห่งการดึงดูด นั่นคือการแสดงความปรารถนาของเรา เราต้องชัดเจนและจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราต้องการ และไม่ถูกรบกวนด้วยความคิดด้านลบหรือความสงสัย คำสอนของมูซาชิยังเน้นถึงความสำคัญของการปรับตัวและเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เขาเชื่อว่ากุญแจสู่ชัยชนะในการรบไม่ใช่การแข็งกร้าวและไม่ยืดหยุ่น แต่ต้องสามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของการสู้รบได้ นี่เป็นหลักการอีกข้อหนึ่งของกฎแห่งการดึงดูด นั่นคือการที่จะแสดงความปรารถนาของเรา เราต้องเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลงและปรับตัวตามความจำเป็น โดยสรุปแล้วคำสอนของมิยาโมโตะ มูซาชิ และกฎแห่งการดึงดูด อาจจะเหมือนเป็นแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างมาก แต่โดยแก่นแท้แล้ว ทั้งสองสอนให้เราควบคุมพลังของจิตใจ เพื่อบรรลุความสำเร็จและเอาชนะอุปสรรค การจัดความคิดและความเชื่อของเราให้สอดคล้องกับความปรารถนา การจดจ่อและทุ่มเท และเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เราสามารถแสดงความปรารถนาของเราและทำให้เป็นจริงได้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอเกี่ยวกับกฎแห่งการดึงดูดและคำสอนของมิยาโมโตะ มูซาชิ เราหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ โปรดจำไว้ว่ากุญแจสำคัญในการแสดงความปรารถนาของคุณ คือการจัดความคิดและความเชื่อของคุณ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ จดจ่อและทุ่มเทให้กับเป้าหมายของคุณ และเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ